Welcome one and all สวัสดีค่ะ อยู่กับปอฟอนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาแต่งหน้าลุคนี้เลย ซึ่งทั้งหมดในนี้นะคะ เราใช้เป็นเครื่องสำอางของ RARE BEAUTY ค่ะ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินชื่อแบรนด์นี้เนาะ ก็เป็นแบรนด์ของนักร้อง Selena Gomez นะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเขามีขายใน Sephora ไทยด้วย เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จเนี่ยเราจะพาทุกคนไปทานมื้อกลางวันกับเรานะคะเดี๋ยวจบวันแล้วก็จะมาลองดูกันว่า ตอนจบวันเมคอัพจะเป็นยังไง ซึ่งเราขอโน้ตไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ผิวมันมาก ก็ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วว่าลุคนี้แต่งยังไงหรือใช้อะไรแต่งกันบ้างก็ไปชมกันได้เลยค่ะ
เริ่มจากลงเป็น primer นะคะ ตัวนี้เป็น Illuminating Primer ที่ช่วยเพิ่มความ glow ให้กับใบหน้า ทางแบรนด์เขาเคลมว่าใช้ได้กับทุกสภาพผิว แต่ส่วนตัวเราที่ผิวมันเนี่ย ใช้แล้วแอบรู้สึกถึงความมันนิดหน่อย ถ้าใครต้องการการคุมมันตัวนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์นะคะ ต่อไปเป็นรองพื้นเราใช้เป็นสี หนึ่งแปดศูนย์ ดับเบิลยู ซึ่งเป็นโทนเหลือง ตัวนี้เป็นรองพื้นที่เนื้อบางเบาสบายผิวมาก แต่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยกลืนไปกับผิวเท่าไหร่ ให้ความรู้สึกเหมือนเคลือบบนผิวมากกว่า ซึ่งส่วนตัวเราไม่ค่อยชอบ texture แบบนี้ แต่ finish ไม่ได้ดูลอยหรือเป็นคราบเลยนะคะ มันเป็นความรู้สึกตอนรองพื้นอยู่บนหน้ามากกว่า สำหรับจุดที่เราต้องการการปกปิดเพิ่มเราจะใช้เป็นรองพื้นอันนี้แทนคอนซีลเลอร์เลยนะคะ สีจะได้ match กันพอดี คอนซีลเลอร์เราใช้เป็นสี หนึ่งหกศูนย์ ซี ซึ่งเป็น cool tone เรารู้สึกว่ามันช่วยกลบใต้ตาดำได้ดี แล้วตัวนี้ปกปิดดีมาก เราเลยลงที่ใต้ตานิดเดียวพอ แล้วก็ใช้ไฮไลท์ใบหน้าด้วย ถึงน้องเขาจะ pigment แน่นแต่ก็ไม่เป็นคราบหรือตกร่องเลย bronzer เนื้อครีมมาในรูปแบบแท่งหมุนๆ ซึ่งเราใช้เป็นสี Power Boost จะออกไปทาง warm tone สุดๆ เอามาลงกรอบหน้าเพื่อช่วยเพิ่มมิติ pigment ไม่แน่นมาก เกลี่ยค่อนข้างง่าย ไม่เป็นปื้นหรือดูเลอะเลย สำหรับเราคือใช้ง่ายมากๆ มือใหม่ก็ใช้ได้ blush on แบบ liquid อันนี้เรามีเป็นไซส์เล็กนะคะ ซื้อมาเป็นเซตตอนช่วงเซลล์ของ Sephora สีที่เราชอบที่สุดคือสี Bliss เป็นสีชมพู แล้วก็มีความติ่งพีชนิดนึง ตัวนี้ pigment แน่นมาก แน่นจนน่ากลัว ไม่แนะนำให้แต้มไปบนแก้มตรงๆนะคะ เพราะว่าจะคุมปริมาณ Product ได้ยาก เราชอบลงที่หลังมือก่อนแล้วค่อยใช้แปรงแตะเอา บิวสีไปเรื่อยๆ ต้องใจเย็นนิดนึง แล้วสีจะออกมาดูเป็นธรรมชาติมาก เราขอเพิ่มสีพีชไปที่หลังแก้มนิดนึงนะคะ เพราะว่าอายแชโดว์ที่เราจะใช้ในวันนี้จะออกเป็นโทนส้ม และสีพีชก็มีความเป็นสีส้มที่สดใสมากๆ ลงให้สีมีความ match กันหน่อย เสร็จแล้วเราก็ใช้แปรงที่ใช้ลงรองพื้นมาเกลี่ยตรงขอบ blush นิดนึงนะคะ ไม่ให้มันดูโดด แป้งเราใช้เป็นแป้งฝุ่นสี light แป้งจะมีความเป็นสีชมพูอ่อนๆ ซึ่งเนื้อน้องเขาบางเบามาก แทบจะไม่รู้สึกอะไรบนหน้าเลย แถมช่วยให้หน้าดูเนียนดูผ่องขึ้นอีกหนึ่งกลุ่ม แต่เรื่องคุมมันเราเฉยๆนะ ต่อไปเขียนคิ้วเราใช้เป็นที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นสี light brown นะคะ อันนี้จะมาพร้อมกับแปรงหัวตัดแล้วก็ spoolie เลย ซึ่งเราชอบดีไซน์เขามากๆ เราใช้สีเข้มเติมไปที่หางคิ้ว แล้วก็ใช้สีอ่อน blend ตรงหัวคิ้ว ตัวนี้ pigment อ่อนมาก ต้องเขียนย้ำๆถึงจะเห็นสี ซึ่งเราคิดว่าจะเหมาะกับลุคใสๆดูเป็นธรรมชาติมากกว่า ใครเป็นสายคิ้วปังอาจจะต้องผ่านตัวนี้ไปก่อน แถมแปรงเขียนคิ้วค่อนข้างแข็งด้วยเขียนไปเรื่อยๆและแอบเจ็บคิ้วอยู่นิดนึง ทางแบรนด์ Rare Beauty เขายังไม่ออกเจลปัดคิ้วมานะคะ เราเลยจะขอแอบใช้เป็นของ Charlotte Tilbury มาเซ็ตขนคิ้วให้เป็นทรงนิดนึง Eye Primer เห็นหลายคนบอกว่าดีมาก ส่วนตัวเราก็ชอบตรงที่ลงอายแชโดว์ทับแล้วมันก็ยังเกลี่ยง่ายไม่เป็นก้อน แต่เรื่องคุมมันหรือติดทนเนี่ยเราก็ไม่ได้ว้าวนะคะ เน้นลงเป็น base มากกว่า อายแชโดว์เราจะเริ่มจากใช้เป็นสีชมพูอ่อนมาลงทั่วเปลือกตานะคะ อันนี้พูดยากเหมือนกันว่าตกลงเป็นเนื้อ shimmer ไหม เพราะว่าสีนี้ไม่ค่อยวาวเลย เหมือนจะอยู่ระหว่าง matte กับ shimmer มากกว่า ต่อไปเราก็ใช้สีส้มมาลงที่ครึ่งตาหลังให้ตาดูมีมิติขึ้น แล้วก็แตะสีม่วงอมน้ำตาลมาลงที่ปลายหางตา เสร็จแล้วเราใช้เป็น shimmer สีชมพูเข้มมาลงที่กลางเปลือกตานะคะ สีนี้คือสวยมาก ออกเป็นแบบ duochrome เหลือบส้มเหลือบทอง แต่ก็ไม่ค่อยวาวเหมือนเดิม จบด้วย glitter สีทองที่สุดแสนจะแวววาวนะคะ แต่ตัวนี้คือใช้ยากมาก ไม่ค่อยติดผิว fall out เต็มไปหมด ใครมีกาวสำหรับลง glitter เนี่ยแนะนำว่าให้ลงก่อนนะ น่าจะช่วยได้เยอะ แต่ถ้าความวาวเนี่ยก็คือวาวสวยจริงแหละ เราชอบใช้เวลาไปปาร์ตี้มาก แต่ก็ต้องระมัดระวังขั้นสุด Liquid Eyeliner สีดำ หัวแปรงมีความนุ่มแล้วก็ค่อนข้าง flexible เขียนค่อนข้างง่าย สีชัด pigment แน่น แถมไม่เลอะด้วย เป็นอีกหนึ่ง Liquid Liner ที่เราชอบมาก มาสคาร่าตัวนี้เป็นมาสคาร่าตัวโปรดเราเลย ช่วยเพิ่ม volume ให้กับขนตาได้ดีมาก ขนตางอนเด้งขั้นสุดติดทนไม่แพนด้า แต่ก็ลบออกค่อนข้างยากนะคะ แนะนำให้ใช้เป็น oil ถึงจะลบง่าย ไฮไลท์แบบฝุ่นเราใช้เป็นสี Accelerate ซึ่งเป็นสีแชมเปญอมทอง ตัวนี้เป็นไฮไลท์ที่วาวและพุ่งมาก ตรงนิดเดียวคือดูเต็มแล้วอะยิ่งเวลาโดนแดดคือตาแตกเลย ใครเป็นสายไฮไลท์พุ่งเนี่ยต้องชอบตัวนี้แน่นอน ก่อนลงลิปสติกเราใช้เป็น lip liner มาเขียนขอบปากก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นแบบแท่งหมุนๆ เนื้อ creamy แล้วก็เขียนง่ายมาก ลิปสติกเราใช้เป็นสี Talented จะเป็นสีนูดอมน้ำตาล เนื้อตัวนี้จะนุ่มแล้วก็ creamy ไม่แพ้ตัว lip liner เลย pigment กลางๆ ไม่ได้แน่นมากนะคะ แต่ก็สามารถกลบสีปากได้อยู่ สุดท้ายลงไป setting spray ฉีดแล้วจะให้ finish แบบฉ่ำๆ ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับใบหน้านิดนึง ใครหน้าแห้งก็น่าจะชอบตัวนี้นะคะ
และนี่ก็เป็น finish look ของวันนี้นะคะ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างคะ เอาจริงก็มีความหน้าเต็มอยู่นะถ้าเทียบกับแบบการไปทานข้าวกลางวันอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือเราหิวมากเพราะวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเรารีบไปที่ร้านกันเลยดีกว่าค่ะ
One eternity later.
กลับมาพบกันยามค่ำคืนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่ง ถ้าเกิดว่าเราแต่งหน้ามาได้ประมาณ สิบสอง ชั่วโมงเนาะ และนี่ก็เป็นสภาพหน้าที่ไม่ได้มีการซับหรือแต่งเติมใดๆเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือหน้ามันมาก มันแบบมันไม่ไหว แต่คือถ้าให้ซับระหว่างวันอะเราว่ามันน่าจะดูดีกว่านี้แหละ ขอแนะนำเครื่องสำอาง Rare Beauty สำหรับคนผิวแห้งคิดว่าน่าจะชอบ แล้วก็พวก primer แล้วก็ setting spray ของเขามันก็เป็นแบบว่า hydrating luminizing อยู่แล้วด้วยเนาะ ก็เลยคิดว่าจะเหมาะกับคนผิวแห้งมากกว่า แต่คนผิวมันเนี่ยจริงๆก็ใช้ได้แหละ แต่จะต้องมีการซับหน้าแล้วก็เติมแป้งระหว่างวันนิดหน่อย ส่วนลิปสติกก็คือหลุดไปตั้งแต่ตอนกินข้าวเมื่อกลางวันแล้วจ้า เอาจริงคือลิปเขาอะสีสวย formula ดี creamy มาก แต่ไม่ติดทนเลย
เลยที่แปลว่าแบบกินข้าวคือหายหายเกลี้ยงหายร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่หลงเหลืออยู่
เราก็เลยแอบผิดหวังกับลิปสติกเขานิดนึง แต่ถ้า bronzer หรือ blush อะไรเงี้ยทุกคนก็จะยังเห็นว่าโอเคยังอยู่ บนหน้าดีสีชัดไม่มีอะไรหาย และสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดนะคะ เลยคือมาสคาร่า คือวันนี้หลังกินข้าวเสร็จอะคือเราไม่ได้อยู่ในห้องแอร์เลยนะทุกคน ซึ่งอากาศแบบร้อนมาก แต่มาสคาร่าไม่มีการแพนด้าเลยจ้า แล้วขนตาก็ยังงอนเด้งสวยมาก เพราะฉะนั้นถามว่าเครื่องสำอาง Rare Beauty ที่เราชอบสุดและอยากแนะนำที่สุดเนี่ยมาสคาร่าลองลงมาก็คงเป็นพวก blush แล้วก็ bronzer เนาะ ส่วนพวกงานผิวอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าใครที่เป็นคนผิวแห้งอะน่าจะชอบมากกว่า แล้วก็หวังว่าวิดีโอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอในวันนี้มากๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ